ทุกคนพบกับช่องรุ่งทิพย์ ชาแนลนะคะ วันนี้รุ่งทิพย์ก็ เอาบรรยากาศธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากมาตอนพี่น้องเนาะจ้ะเนาะ เชิญชมไปด้วยกันนะคะ บรรยากาศปลายฝนต้นหนาวเนาะจ้ะเนาะ ลมก็สิวอยๆวอยๆได้พี่น้องเนาะเออ เชิญชมไปด้วยกันนะคะเนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากมาตอนนะจ๊ะ ขอบคุณหลายๆที่คอยให้กำลังแรงใจ รุ่งทิพย์ ชาแนลบ้านหลังน้อยๆนะคะ อบอุ่นทุกครั้งนะคะ เพราะว่า มีพี่น้องคอยให้กำลังแรงใจเนาะค่ะเนาะเออ เชิญชมไปนำกันเด้อค่ะเด้อบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะเนาะ เอามาฝากมาตอนพี่น้องเฮา เพื่อที่ จะได้ดู ความเขียวสดใสนะคะ เขียวชอุ่มเลยนะคะของ นาข้าวเนาะค่ะเนาะเออ ต้นไม้ ใบข้าวนะคะเนาะ ผิวไหวนะคะ ลมวอยๆลมวอยๆเนาะค่ะเนาะเออ ก็สิมีบรรยากาศเถียงนาน้อยนะคะเออเถียงนาน้อยนะคะ บางคนเพิ่นก็ ออกมาอยู่ข้างนอกเนาะค่ะเนาะเออมาปลูกเถียงมาปลูกบ้านหลังน้อยมาปลูกกระต๊อบนะคะเนาะก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่คนที่เพิ่นมักเนาะค่ะเนาะก็เชิญชมไปนำกันเนาะค่ะรุ่งทิพย์ก็เอาบรรยากาศโดยรอบมาฝากมาตอนพี่น้องนะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆนะคะอ่าเบิ่งทีละนกบินผ่านไปหวังหันเนาะค่ะเนาะเออ รุ่งทิพย์ก็อยู่ใต้ ใต้ร่มยูคาลิปตัสนะคะเนาะเพราะว่า อืมบรรยากาศได้ที่นะคะเนาะเออบรรยากาศงามรุ่งทิพย์ก็เลย อดใจบ่ไหวก็เลยเอามาฝากมาตอนพี่น้องเนาะค่ะเนาะ ลมก็ วอยๆนะคะต้นข้าวก็ ไหวๆตามแรงลมนะคะ ข้าวกะข้าวมะลิน้อยกะทอกละจ้ะพี่น้องเนาะเออข้าวกำลังออกรวงนะคะ ข้าวกำลังออกรวงนะคะ ดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันนะคะทุกคนเนาะ รุ่งทิพย์กะ ภูมิใจเสนอได้พี่น้องเพราะว่า กะเนาะธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะ ลมวอยๆแบบว่าเนาะเออเสียงนกกะเจ้ยแจ้วเจ้ยแจ้วเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนานะคะเอามาฝากมาตอนพี่น้องนะคะ เชิญชมไปด้วยกันเนาะค่ะเนาะ ไปเรื่อยๆ สายลมเอื่อยโชยเอื่อยนะคะเนาะเออ ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮากะ มีมนต์เสน่ห์เนาะค่ะเนาะมีมนต์ขลังนะคะ ดูทีไรก็ไม่เบื่อ ต่อให้เราร้อนขนาดไหน ถ้าเราเห็นต้นข้าวที่เขียวขจีนะคะ เราก็จะสดชื่นเนาะพี่น้องเนาะเออ ท้องฟ้ากะ แดดร้อนอยู่ได้พี่น้องเนาะ เป็นช่วง แบบว่า แดดกำลังร้อนนะคะเนาะ ท้องฟ้าก็สดใสสวยงามเป็นสีฟ้าเนาะค่ะเนาะเออ ท้องฟ้าก็เป็นสีขาวสีฟ้าได้พี่น้องเนาะ ฟ้าครามนะคะเนาะเออ เชิญชมบรรยากาศโดยรอบนะคะ เชิญชมไปด้วยกันรุ่งทิพย์ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศบ้านๆนะคะเนาะเออแต่ว่า ให้ความสดชื่นให้ความ อิ่มเอมใจนะคะ สดชื่นทุกครั้งอิ่มเอมใจทุกครั้งที่ได้เห็น บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาเนาะค่ะเนาะเบิ่งติล่ะ งามงามเลยพี่น้องเนาะเออ รุ่งทิพย์ก็เอามาฝากมาต้อนพี่น้องคือเก่านะจ๊ะ ก็ฝากด้วยนะคะเนาะฝากเป็นกำลังใจให้รุ่งทิพย์ ชาแนล ด้วยนะคะ บ้านหลังน้อยๆมือใหม่นะคะ ถ้า พี่น้องให้กำลังแรงใจเนาะรุ่งทิพย์ก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณแล้วก็ขอบคุณนะคะบ้านหลังน้อยๆก็จะพยายามสร้างสรรค์ผลงาน ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆกัลยาณมิตรทุกคนได้ดูผลงานนะคะเนาะ ก็ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณนะคะ ก็ฝากนะคะฝากเด้อ ฝากให้กำลังใจรุ่งทิพย์เนี่ยเด้อจ้าพี่น้องเด้อ เนาะค่ะเนาะ เชิญชมบรรยากาศไปด้วยกันนะคะเนาะ งามจ้ะพี่น้องสะอ้อนเนาะรุ่งทิพย์ก็สะออนความงามก็เลยเอามาฝากพี่น้องนะคะเนาะอุ้ย ทำไมช่างสวยสดงดงามอย่างนี้นะคะเออธรรมชาติทงไฮ่ทงนาเนาะค่ะเนาะเพิ่นมีมนต์ขลังเพิ่นมีมนต์เสน่ห์อยู่ในตัวของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เออเบิ่งบัดใดก็งามงามนะคะเนาะเออ เบิ่งติล่ะจ้าพี่น้องเนาะ ลมก็ไหวโชยเอื่อยนะคะเนาะเพราะว่าเป็น ปลายฝนต้นหนาวเนาะค่ะเนาะเออ เอาบรรยากาศโดยรอบมาฝากทุกคนนะคะ เนาะเอ้ยงาม สดชื่นเอา พอกันแค่นี้แล้วเนาะค่ะเนาะขอบคุณที่รับชมเด้อจ้าเด้อ